ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับนักร้องสาวชื่อดังระดับโลกชาวไทยอย่างลิซ่าลาลิสาหรือลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ พาเพลง ROCKSTAR ทำลายสถิติโลกยอดวิวใน YouTube 32.4 ล้านครั้งใน 24 ชั่วโมง แซงเพลง Fortnight ของศิลปินดังระดับโลกอย่าง เทย์เลอร์สวิฟต์ ที่ทำไว้ที่ 19.5 ล้านครั้งใน 24 ชั่วโมงค่ะ และยังคงแรงต่อเนื่องเป็นที่หนึ่งในเพลงมาแรง นอกจากนี้ค่ะสถานที่ใน MV อย่างเยาวราช กลายเป็นจุดปักหมุดใหม่มีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ แห่ตามรอยสถานที่ถ่ายทำมาถ่ายรูปกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดค่ะลิซ่าได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมระบุค่ะว่าฉันตื่นเต้นมากที่ในที่สุดก็ได้แชร์ซิงเกิลใหม่ของฉัน ROCKSTAR กับพวกคุณแล้ว ฉันทำงานโปรเจกต์นี้มาระยะหนึ่งแล้ว และก็สนุกมาก ในขณะที่ทำสิ่งนี้ขอขอบคุณสำหรับความอดทนรอของทุกคน และฉันดีใจมากที่ได้เฉลิมฉลองร่วมกับทุกคน ขอบคุณ RCA Record และทีมงาน wearelloud ที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้น ขอบคุณลิลลี่สำหรับความรักและการสนับสนุนของคุณ เพลงสุดท้ายของฉันผ่านมา 3 ปีแล้ว ดังนั้นหวังว่าคุณจะสนุกไปกับยุค ROCKSTAR เหมือนกับฉัน ปลอนี่เป็นจุดเริ่มต้น มีมาอีกเยอะ โปรดติดตามกันนะ